คำตัดสินตายายโนรา ตายายอาจแสดงการทวงสัญญาโดยการสำแดงที่สัตว์เลี้ยงที่ผูกพันกับเจ้าของ เช่น วัว โดยการบันดาลให้วัวเป็นตัวที่ถูกตายายแทนลูกหลาน มีอาการชักอย่างเช่นผีเข้า เจ้าบ้านหมดปัญญาช่วยเหลือ ต้องพูดกับตายายว่า บอกให้หายแล้วจะทำโรงครูให้ เวลาผ่านไปสักครู่ วัวก็ลุกขึ้นได้ตามปกติ จึงต้องจัดโรงครูให้วัว บางคราวตายายก็ทำร้ายร่างถึงชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยการเข้าร่างทรงที่มีอายุมากแล้ว ทรงทั้งวันทั้งคืน หมดงานร่างอาจบอบช้ำถึงตายได้ ชาวบ้านเรียกว่าตายายแย่ สังคมท้องถิ่นในเขตโนราจะบอกเล่าและทบทวนความมีอยู่ของตายายโนราตลอดเวลา แต่ละบ้านหยิบยกเรื่องตายายมาเป็นส่วนหนึ่งในการสนทนาอยู่เสมอ ตั้งแต่ปรากฏในรูปคำอุทาน ไปจนถึงการเล่าหรือทบทวนเรื่องอำนาจของตายาย ภาพของตายายเป็นภาพเชิงนามธรรม มีสภาวะเป็นกึ่งเทพ แม้จะสามารถระบุได้ว่าตายายของตนคือใคร มีชื่ออะไรบ้าง แต่ก็มีอีกส่วนที่นับเนื่องขึ้นไป โดยไม่สามารถระบุได้ ภาพของตายายในความรู้สึกของชาวบ้านเป็นภาพรวมๆ ไม่เจาะจงถึงบรรพบุรุษคนใด เมื่อกล่าวบนบานต่อตายายก็ต้องกล่าวแบบรวมๆ ตายายเป็นภาพที่ไม่คงที่ เพราะตายายหมายถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วไม่ได้ไปเกิด ดังนั้น ตายายในแต่ละตระกูลจึงผลัดเปลี่ยนเวียนไป เมื่อคนเก่าไปเกิด ก็อาจจะมีคนใหม่มาแทนที่ ตายายบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปเกิด และยังคงอยู่เป็นตายายอยู่อย่างนั้น จำนวนตายายในสายตระกูลจึงนับไม่ได้ นอกจากนี้ ตายายยังมีมิติซ้อนทับกับตายายโนรา คือครูต้น บรรพบุรุษโนรา ซึ่งเชื่อว่าครูบรรพบุรุษร่วมของแต่ละครัวเรือน เมื่อสังคมกำหนดทิศทางไปในทางเดียวกัน จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่สมาชิกคนใดคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาต่อต้าน หรือลบหลู่ เพราะจะถูกสมาชิกคนอื่นในสังคมประณาม ซ้ำร้าย การลบหลู่ตายาย มีมิติที่ซับซ้อนกว่าการลบหลู่พระหรือศาสดาในศาสนา เพราะพระหรือศาสดานั้นเป็นสมบัติของส่วนรวม ในขณะที่ตายายเป็นสมบัติเฉพาะตน การลบหลู่ตายายก็คือการลบหลู่โคตรเหง้าของตนเอง เป็นการทำให้ตระกูลของตนเสียหาย ยิ่งกรณีการลบหลู่ตายายของตระกูล ยิ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อมีชีวิตอยู่ท่ามกลางสังคมในสายตระกูลของตน ความเชื่อเรื่องตายายจึงอยู่รอดปลอดภัยท่ามกลางกระแสโลกาแบบวิทยาศาสตร์ นอกจากการช่วยบันดาลให้แล้ว ตายายยังช่วยแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมด้วย เช่น พี่น้องทะเลาะกันเรื่องมรดก และผู้อาวุโสในสายตระกูลไม่สามารถแก้ไขได้ ก็จะไปถามตายายว่าเรื่องนี้มีมูลความในอดีตอย่างไร และจะให้จัดการอย่างไร คำตัดสินของตายายในร่างทรงเป็นข้อชี้ขาด ที่คนในสังคมโนราจะเกรงที่จะลบหลู่ เพราะหากไม่ปฏิบัติตาม หรือท้าทายอำนาจแล้ว ชีวิตจะพบกับความวิบัติ ชิบหาย แล้วแต่ที่ตายายจะให้เป็นไป